สวัสดีครับ ผม DrVmaX นะครับผมวันนี้จะทำ deck profile ของ Dragon World นะครับ สายมังกรโลหิตนะฮะ เติม S C B T ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยน buddy เนาะเป็นเนตรซากโลหิต Deadly Eye นะครับผม เดี๋ยว deck จะมีอะไรบ้างก็มาดูกันเลยนะฮะ อย่างแรกก็ต้องใส่ buddy size สามเนาะเป็นเนตรซากโลหิต Deadly Eye นะ นี้ใส่สี่เลย จุ๊บ ต่อไปก็เป็นตัวรองนะฮะ Blood Eye สองนะครับ ต่อไปก็เป็นขาวซีด Silent White สองครับ ปุ๊บ ไซส์สามก็มีเท่านี้เนาะ ต่อไปมาดูที่ไซส์สองนะครับ ไซส์สองตัวฟาร์มเนาะ ดาบอสงไขย Eternity Edge สี่นะครับ จุ๊บ แล้วก็ตัวใหม่นะ การละเล่นของปีศาจ Deep Lurker สองครับผม ไซส์สองก็มีแค่นี้เลยนะ ต่อไปมาดูกันที่ไซส์หนึ่งนะฮะ ไซส์หนึ่งติด อาพรทมิน Black Claw สองใบนะครับ ต่อไปก็มาดูไซส์ศูนย์เนาะ ไซส์ศูนย์ก็ติดเขาดอนไว้ใบหนึ่งนะครับผม แล้วก็เป็นตัวไว้หาบัตรอาย เจ้าหญิงทมินอาบโลหิต เมโลเอลิส สี่นะครับ ส่วนของ monster ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูส่วนของเวทมนต์กันต่อนะ เวทมนต์ก็ภาพมายานิรันดร์ Infinity Phantom อันนี้สามใบครับผม ต่อไปการ์ดใหม่นะคลื่นสีชาติ Scarlet Finger นะฮะ สองใบครับผม พิธีกรรมต้องห้าม ฮาบูริชวน สองใบครับ วิญญาณที่สอดประสาน เลซงแดช สองใบครับ แล้วก็ King of Dadan สามครับผม การ์ดใหม่ แล้วก็ภารกิจมงยามังกร Dragion Judge สองใบครับ อันนี้ก็การ์ดใหม่เนาะ การเปิดตัวสุดอลังการ กาซีฮอลโล สามใบครับผม แล้วก็การทำลายเนาะ ฝันพิษอันธการ ดีไซน์มิลาช สองใบครับ ต่อไปก็เป็น Drago Trap สอง การ์ดลูกรักประจำช่องครับ Royalty ครับ สองใบครับ แล้วก็ติด Dragon Vow ไว้ใบหนึ่งนะ เวทมนต์ก็มีเพียงเท่านี้นะ ต่อไปมาดูส่วนของไอเทมนะครับผม ไอเทมก็ติดเป็นแหวนแสงนิรันดร์ Dazzling Ring นะ ใส่สามใบครับผม ก็ไอเทมแนะนำเป็นไอเทมแหวนนะ คือกระจกมันแบบทำอะไรไม่ค่อยได้อะก็แค่ล่อเป้าไปหาบัตรไอช่องช่องซ้ายขวา กระจกนี้มันดีกว่ามันกันทำลายได้นะ ก็ดีหน่อยนะ ต่อไปก็ส่วนสุดท้ายจะเป็น Lost World นะครับผมติดไว้สองใบนะ ก็เอาไว้กันเด็กเอานะ หรือว่าถ้าสู้เขาไม่ไหวก็แปะล้อสู้เขาไปเลยนะ สำหรับเด็กนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ